สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel บอยศิริชัยนะครับ รู้สึกเศร้าใจนะ ด้วยความรักและความอาลัยต่อการจากไปของคุณแม่ตุ่มบุญนิ่ม รอนะครับ รอนะ นามสกุลรอใช่ไหมฮะ ย้อนไปเมื่อปี 2555 ความดิ้นรนแสวงหาโอกาสอยากไปต่างประเทศ ไปร้องเพลงหรือไปทำอะไรก็ได้ เพราะผมคิดว่าจะได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ และโอกาสดีๆ และเมื่อนั้นผมได้รับคำเชิญจากคณะกรรมการวัดไทยมิวนิก เมตตาให้ผมได้ไปร้องเพลง ช่วยงานการกุศลของวัดในช่วงปิดฤดูกาล ซึ่งตอนนั้นผมยังอยู่ที่ระเบียบวาทศิลป์ ในความรู้สึกของผมตอนนั้นคือมันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่และไม่เคยคิดว่าจะได้มีโอกาสแบบนั้นเลย จึงตัดสินใจเดินทางคนเดียวโดยที่ไม่รู้จักใครที่นั่นมาก่อน เดินทางไปถึงผมก็ได้รู้จักผู้คนที่ใจดีและมีน้ำใจมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือแม่ตุ่ม ผู้ทำเรื่องการันตีและทำหนังสือเชิญดำเนินการขอวีซ่าให้ผม ไม่สบายพาไปหาหมอมีปัญหาเอกสารคุณแม่จะจัดการให้ ส่งค่าเครื่องให้เงินติดกระเป๋าซื้อกาดตั๋วรถไฟแบบรายเดือนให้ใช้ คือท่านเป็นประธานกรรมการวัดคุณแม่เป็นคนที่ใจดีในทุกๆด้าน ไม่ใช่แค่ผม แต่สิ่งที่เห็นได้คือแม่เป็นผู้ที่อุปถัมภ์ พุทธศาสนาในเยอรมนี นะครับ สนับสนุนการศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมไทยที่ไปแลกเปลี่ยนและเผยแพร่ในเมืองมิวนิกเยอรมนี รวมถึงช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องชาวไทยที่ทุกข์ร้อน คุณแม่เป็นแบบอย่างของผู้เสียสละ เป็นแบบอย่างของผู้ที่มีความมุ่งมั่นและหนักแน่น ในการสร้างคุณงามความดี โชคดีและใจดีที่มีโอกาสได้พบสัมผัสและได้รับโอกาสดีๆจากคุณแม่ด้วยดี ตลอดระยะเวลา 4-5 ปีที่ไปตรงนั้น จนถึงปัจจุบันแม่ยังมีกำลังใจคำชี้แนะที่ดีในวันนี้ ท่านคุณแม่ได้จากไปแล้ว ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณงามความดีของคุณแม่และบุญกุศลที่ผมได้ทำนำพาดวงวิญญาณของคุณแม่สู่สัมปรายภพ รักเคารพคิดถึงครับนะ ก็เป็น คนที่มีความกตัญญู รู้คุณคนไม่ลืมบุญคุณคนนะครับ ว่าใคร เคยช่วยเหลือเคยมี สัมพันธมิตร สัมพันธภาพที่ดี มีสตอรี่ที่ดี มีเรื่องราวที่ดีในระยะเวลาตลอด 4-5 ปีนะครับ คุณแม่ ท่านนี้นะครับคุณแม่ตุ่มนะครับ ก็เป็นคุณแม่ที่ให้โอกาสบอยนะครับ แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อลูกคนนี้นะ แล้วก็รักบอยอย่างจริงใจนะครับ งานบุญก็ไม่พลาดนะครับ งานกุศลงานต่างๆ แม้กระทั่งจะช่วยเหลือผู้คนรวมถึงบอยศิริชัย ท่านก็ทำนะครับ ถึงคราวแล้วที่ท่านไปสู่สมปรายภพที่ดีนะครับ ไปสู่ ภพใหม่นะครับ ท่านก็ ไปสบายเนาะก็ขอแสดงความเสียใจตรงนี้ด้วยนะครับ ขอให้คุณแม่ สู่สมภพภูมิ ที่ดี ขอแสดงความเสียใจณที่นี้ด้วยนะครับ นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับบอยศิริชัย แล้วก็ ขอให้หมอลำเสียงวิหกเจริญเจริญขึ้นไปนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ